วันที่ 5 ธันวาคม 2565 นายสุรวุฒิ ขันคง ผู้อำนวยการ กศน. อำเภอรัษฎา พร้อมด้วยบุคลากรทางการศึกษา ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรและถวายเครื่องราชสักการะ พานพุ่มดอกไม้ เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติ วันพ่อ และวันดินโลก โดยมีนายธีรยุทธ นาวีเดล นายอำเภอรัษฎา เป็นประธานในพิธี ณ ศาลาประชาคมอำเภอรัษฎา จังหวัดตรัง และเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับภูมิทัศน์ ทำความสะอาดลำน้ำคูคลอง เพื่อน้อมรำลึกเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันดินโลก และวันพ่อแห่งชาติ ณ สระน้ำบ้านควนหนองยาง หมู่ที่ 4 ตำบลหนองปรือ อำเภอรัษฎา จังหวัดตรัง วันที่ 23 ธันวาคม 2565 นายสุรวุฒิ ขันคง ผู้อำนวยการ กศน. อำเภอรัษฎา นำคณะครู กศน. ตำบลและบรรณารักษ์ เข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาตรและปล่อยปลา เพื่อถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชร มหาวัชรราชธิดา ณ ที่ว่าการอำเภอรัษฎา จังหวัดตรัง วันที่ 27 ธันวาคม 2565 นายสุรวุฒิ ขันคง ผู้อำนวยการ กศน. อำเภอรัษฎา นำคณะครู กศน. ตำบล ครูอาสาสมัคร และบรรณารักษ์ เข้าร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ พิธีขอพรตามหลักของแต่ละศาสนา พิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ และพิธีปล่อยปลา โดยมีนางนภา จีรูภาส ผู้อำนวยการสำนักงาน กศน. จังหวัดตรัง เป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ พิธีขอพรตามหลักของแต่ละศาสนา พิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ และพิธีปล่อยปลา สำนักงาน กศน. จังหวัดตรัง เพื่อถวายพระพรแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชร มหาวัชรราชธิดา ให้ทรงหายจากอาการประชวรโดยเร็ว โดยมีพระประสิทธิ์โสภณ รองเจ้าคณะจังหวัดตรัง เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ณ ห้องประชุมสำนักงาน กศน. จังหวัดตรัง วันที่ 7 ธันวาคม 2565 นายสุรวุฒิ ขันคง ผู้อำนวยการ กศน. อำเภอรัษฎา พร้อมด้วยบุคลากรและนักศึกษา เข้าร่วมโครงการพัฒนาบุคลากรและนักศึกษา กศน. ด้วยกระบวนการกีฬาต้านภัยยาเสพติดจังหวัดตรัง กศน. ตรังเกม ร่วมกิจกรรมแข่งขันกีฬาและกรีฑาโคมสีฟ้า ณ สนามกีฬาเทศบาลนครตรัง และสนามกีฬาทุ่งแจ้งจังหวัดตรัง วันที่ 13 ธันวาคม 2565 นายสุรวุฒิ ขันคง ผู้อำนวยการ กศน. อำเภอรัษฎา พร้อมด้วยนางนิสรา พั่วพวง นางสาวรัตติดา สร้อยจิต และนาย Kitipoom เองเสง ครู กศน. ตำบล เข้าร่วมโครงการคัดเลือกผลิตภัณฑ์บริการ กศน. ดีเด่น และ กศน. พรีเมียม สำนักงาน กศน. จังหวัดตรัง ประจำปี พ.ศ.
2566 โดย กศน. อำเภอรัษฎา นำผลิตภัณฑ์สินค้าเข้าร่วมการคัดเลือกได้แก่ ผลิตภัณฑ์ร่มจากผ้า ฝาชีแฟนซี และกระเป๋าเชือกร่ม ณ ห้องประชุมสำนักงาน กศน. จังหวัดตรัง กศน. อำเภอรัษฎา นำโดยนายสรวุฒิ ขันคง ผู้อำนวยการ กศน. อำเภอรัษฎา จัดกิจกรรมสัปดาห์สร้างสุข กศน. สร้างงานสร้างอาชีพ เพื่อมอบเป็นของขวัญปีใหม่ พ.ศ. 2566 ให้แก่ประชาชนอำเภอรัษฎา โดยได้นำกิจกรรมฝึกฟรีชิมฟรีได้แก่ หลักสูตรการทำข้าวเกรียบปากหม้อ กศน. ตำบลควนเมา หลักสูตรดอกจอกสมุนไพร กศน. ตำบลคลองปาง หลักสูตรขนมรู กศน. ตำบลหนองปรือ หลักสูตรการทำขนมไทย กศน. ตำบลหนองบัว และหลักสูตรอาหารเพื่อสุขภาพ กศน. ตำบลเขาไพร วันที่ 19 ธันวาคม 2565 นายสุรวุฒิ ขันคง ผู้อำนวยการ กศน. อำเภอรัษฎา มอบหมายให้นางสิวิมล ชุ่นย่อง บรรณารักษ์ นางกนิษฐา วรรณบวร ครู กศน. ตำบลควนเมา และนางสาวเกษรา จันด้วง ครู กศน. ตำบลเขาไพร จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน นั่งที่ไหนอ่านที่นั่น นำหนังสือไปหมุนเวียนเพื่อส่งเสริมการอ่านให้แก่เจ้าหน้าที่และผู้ที่มาใช้บริการต่อไป ณ สถานีตำรวจภูธรอำเภอรัษฎา และตึกพิเศษโรงพยาบาลรัษฎา จังหวัดตรัง วันที่ 21 ธันวาคม 2565 นายสุรวุฒิ ขันคง ผู้อำนวยการ กศน. อำเภอรัษฎา มอบหมายให้นางสาวสิริมนต์ ชุ่นย่อง บรรณารักษ์ และครู กศน. ตำบล จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด นำหนังสือไปหมุนเวียนมุมหนังสือ ณ ตลาดนัดรัษฎา เพื่อส่งเสริมการอ่านให้กับพ่อค้าแม่ค้า และนำชั้นวางหนังสือและหนังสือ สื่อ นิตยสารไปจัดมุมส่งเสริมการอ่าน บ้านหนังสือชุมชน ร้านยายดาอิ่มเอม ตำบลหนองปรือ เพื่อส่งเสริมการอ่านให้แก่ลูกค้าที่มาใช้บริการ วันที่ 23 ธันวาคม 2565 นายสุรวุฒิ ขันคง ผู้อำนวยการ กศน. อำเภอรัษฎา มอบหมายให้นางสาวสิริมนต์ ชุ่นย่อง บรรณารักษ์ นางสาวเกษรา จันด้วง ครู กศน. ตำบลเขาไพร และนางกัญจนา สิทธิศักดิ์ นำชั้นวางหนังสือและหนังสือ สื่อ นิตยสาร ไปจัดมุมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน ร้านบีบีฟาร์ม ตำบลเขาไพร เพื่อส่งเสริมการอ่านให้แก่ลูกค้าที่มาใช้บริการ วันที่ 22 ถึง 23 ธันวาคม 2565 นายสุรวุฒิ ขันคง ผู้อำนวยการ กศน. อำเภอรัษฎา มอบหมายให้นายสอนชัย เพชรฉุย เข้าร่วมโครงการพัฒนาศักยภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการจัดการเรียนรู้ด้วยกระบวนการ PLC Professional Learning Community ชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพรุ่นที่ 1 ณ สถาบัน กศน. ภาคใต้ อำเภอเมืองสงขลา จังหวัดสงขลา ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟัง สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ